จิ้นหรือจริงแฟนคลับจับตาแมทสานสัมพันธ์พระเอกดังจริงไหม ประกาศเป็นโสดอย่างเต็มตัวนักแสดงสาวคนสวยอย่างแมทภีรนีย์ก็เรียกว่าฮอตไม่เบา เจ้าตัวมักออกมาโพสต์แคปชั่นชวนให้ชาวเผือกได้สงสัยอยู่ตลอดโดยมักโพสต์ศาสตร์แคปชั่นมีนัยยะหวานถี่ๆจนชาวเน็ตแซวได้กลิ่นความรักเช่นขอหอมได้ไหมในฐานะเฟ้นก็ได้เบื่อหมอนอยากนอนบ้านเธอ เล่นเอาหลายคนจับตาว่าเธอนั้นมีรักครั้งใหม่แล้วหรือไม่ และเมื่อไม่นานมานี้สาวแมทก็ถูกจับตามองเรื่องความรักอีกครั้งโดยเธอนั้นได้รุกหนัก โผล่ตอบคอมเมนต์เกรทวรินทร์ชาวเน็ตลุ้นเปิดตัวรักใหม่ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าอย่าให้หนูต้องเกลี้ยวเพราะขี่จักรยานมือเดียวหนูก็ทำมาแล้ว หลังจากนั้นเกรทวรินทร์ก็ได้เข้ามาตอบว่าดื้อแน่ๆน้องคนนี้ก่อนสาวแมทภีรนีย์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบรุกหนักว่าถ้าอยู่กับพิเกตสัญญาจะไม่ดื้อ ล่าสุดเห็นแล้วร้องกรี๊ดเมื่อแม่นี่ออกมาตอกย้ำความจิ้นแมทเกรท โดยแม่นี่โพสต์ภาพคู่ลูกสาวแมทภีรนีย์งานนี้เกรทวรินทร์ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังเห็นภาพคู่ทันทีว่า ดื้อปะแม่โดยทางแม่นี่ก็เข้ามาตอบกลับทันทีว่าสุดจัดการให้หน่อยครับวรินทร์ เล่นเอาชาวเน็ตต่างก็แซวกันยกใหญ่